ก็นะครับเลือกของรางวัลฟรีคุณผู้ชมเมื่อเติมสำเร็จคุณผู้ชมแล้วก็รับไปเลยคุณผู้ชมนี่นี่ผมเลือกชุดคุณผู้ชมเพราะว่าผมคิดว่าผมไม่มีแน่ๆชุดเนี้ย อ๋อโอเคผมไม่มี
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กทาวเกรมทุกคนนะครับมาอยู่ผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชมวันนี้นะครับก็นอกจากกิจกรรมใหม่ชมครับมีกิจกรรมใหม่ชมสำหรับคนที่เติมเพชรชมมีตัวละครใหม่เข้ามาชมคือแบบว่าได้เพชรฟรีแล้วก็ได้ตัวเอ้ยเติมเพชรชมได้ตัวละครฟรีชมแล้วก็มีกิจกรรมชมครับเป็นตู้สุ่มนินจาชมครับแล้วก็มีท่าใหม่มาด้วยผมก็จะมารีวิวกิจกรรมแบบเป็นช็อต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 เลยชมครับก็ดูคลิปนี้ชมถ้าใครคิดจะเติมเพชรชมเพื่อความคุ้มนะชมครับโอเคไปดูคลิปกันเลย โอเคคุณผู้ชมก็อย่างแรกนะผู้ชมก็ขออนุญาตรับของรางวัลคุณผู้ชมเหมือนผมจะลืมรับรางวัลประจำสัปดาห์นี้ไปคุณผู้ชมบัตรสร้างห้องยี่สิบใบคุณผู้ชมโอเคมากิจกรรมแรกที่ผมจะบอกคุณผู้ชมก็คือเป็นกิจกรรมเติมเพชรคุณผู้ชมมันจะมีกิจกรรมเติมเพชรคุณผู้ชมเข้ามานี่เห็นเปล่าเติมขั้นต่ำหนึ่งเพชรคุณผู้ชมครับก็คือว่าเติมครั้งแรกเลือกรางวัลใหญ่ฟรีคุณผู้ชมมีสามรางวัลให้เราเลือกว่าเราจะเอาอันไหนคุณผู้ชมแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมมีอันไหนบ้างคุณผู้ชมครับใจจริงอยากเลือกปืนนะแต่ปืนผมมีอยู่แล้วคุณผู้ชมอาจจะเลือกเป็นตัวละครที่ผมมีแล้วแน่ๆผมอาจจะเลือกเป็นชุดแทนผมจำได้ว่าชุดนี้ผมน่าจะยังไม่มีผมจะชุดผู้ชายเอ้ยชุดผู้หญิงคุณผู้ชม ก็ในการเติมนี้คุณผู้ชมครับคือ อันเนี้ยมันมีเงื่อนไขว่าเราต้องเติมในหน้านี้คุณผู้ชมครับคือไม่สามารถที่ว่าจะเติมบัตรแกหน้าหรือเติมหน้าอื่นได้คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอันนี้คือให้เติมจากหน้านี้คุณผู้ชมแต่ว่าเติมหน้านี้หลายคนก็บอกเอ้ยพี่ครับเติมจากหน้านี้มันไม่คุ้มดิครับพี่ก็คือเติมจากหน้านี้ก็คือเลือกเติมที่น้อยที่สุดคุณผู้ชมเพื่อรับรางวัลคุณผู้ชมอันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่เข้ามากิจกรรมแรกคุณผู้ชมถามว่าคือพี่มันเริ่มกี่วันพี่เริ่มถึงวันไหนครับก็ ขอดูโพยนิดนึงคุณผู้ชมว่ามันมีเปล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 ่ามันไม่มีโพยคุณผู้ชมเยี่ยม มันไม่มีโพยคุณผู้ชมก็กดตรงนี้ก็จะบอกไหมไม่บอกนะคุณผู้ชมว่าถึงวันที่เท่าไหร่คุณผู้ชมก่อนว่า เราต้องเติมตรงนี้คุณผู้ชมครับอย่างแรกก็จัดไปก่อนเลยเติมนี้ก่อนคุณผู้ชมเพื่อไปไปเริ่มกิจกรรมอื่นอันนี้ผมก็จะกดเติมไปเลยคุณผู้ชมครับก็นะครับนี่ อันนี้เป็นการเติมในเกมคุณผู้ชมครับมันจะ ไม่คุ้มเท่าเติมผ่านบัตรไกหน้าหรือว่าเติมผ่านเว็บขั้นเทพคุณผู้ชมครับการเติมด้วยบัตรไกหน้าหรือเติมเข้าเว็บผ่านเว็บขั้นเทพคุณผู้ชมมันจะคุ้มกว่าคุณผู้ชมครับแต่ว่าผมเติมนี้เพื่อจะเอารางวัล ว่าแต่รางวัลอันนี้คือรางวัลที่ได้แน่ๆคุณผู้ชม อ้าว แล้วรางวัลตรงนี้ไปรับตรงไหนครับคุณผู้ชมผมเติมแล้วอะ คือ ไหนบอกว่าเติมแล้วรับเลือกเขารับของรางวัลขั้นต่ำหนึ่งเพชรไง กดอ๋อเลือกของรางวัลจะอ๋อพอเติมแล้วเราปิดออกมาคุณผู้ชมเราก็มาเลือกของรางวัลผมเลือกเป็นอันนี้แล้วกันคุณผู้ชมก็นะครับเลือกของรางวัลฟรีคุณผู้ชมเมื่อเติมสำเร็จคุณผู้ชมแล้วก็ รับไปเลยคุณผู้ชมนี่นี่ผมเลือกชุดคุณผู้ชมเพราะว่าผมคิดว่าผมไม่มีแน่ๆชุดเนี้ย อ๋อโอเคผมไม่มีจริงๆด้วยคุณผู้ชมผมเลือกถูกนะครับเพราะถ้าเกิดผมไปเลือกอันเนี้ยคือปืนผมมีอยู่แล้วผมก็เลยไม่เลือกคุณผู้ชมโอเคก็ได้ไปแล้วคุณผู้ชมเห็นปะได้ชุดฟรีคุณผู้ชมหนึ่งชุดคุณผู้ชมครับเราก็ไปดูเลยดีกว่าแต่งตัวนะครับคุณผู้ชมครับก็คือเมื่อได้อะไรฟรีมาจริงๆมันชุดเก่าคุณผู้ชมแต่ว่าผมก็เอามาแต่งๆคุณผู้ชมให้ทุกคนดูคุณผู้ชมเพราะว่า ผมก็เพิ่งจะได้คุณผู้ชมก็เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดใส่สีไปผมก็มองไม่เห็นคุณผู้ชมเพราะว่าผม ไม่ได้นะ นี่คุณผู้ชมกางเกงคุณผู้ชมครับก็ชุดนี้คุณผู้ชมใส่ครบเซ็ตก็จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมนี่ครับ ก็เท่คุณผู้ชมครับแต่ว่าหน้ากากขอเปลี่ยนแล้วคุณผู้ชมครับผมก็สไตล์เดิมคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับน้องต่ายมันก็ยังเป็นน้องต่ายคุณผู้ชมครับจะแปลงร่างเป็นแบบคาบุกงคาบุกิอะไรก็ไม่ไม่อยู่คุณผู้ชมมันไม่เข้าคุณผู้ชมคาบุกิคาบุไก่อะไรเงี้ยไม่ใส่เลยคุณผู้ชมเอาระดับผมแล้วอะไรอย่างนี้ โอเคคุณผู้ชมก็นี่คุณผู้ชมเป็นหัวกระต่ายคุณผู้ชมโหถือดาบสายฟ้าอย่างเท่คุณผู้ชมก็ได้ชุดฟรีเลยคุณผู้ชมครับเติมแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นเขาบอกว่าขั้นต่ำหนึ่งเพชรแต่เอาจริงๆตรงนี้มันไม่มีหนึ่งเพชรคุณผู้ชมครับขั้นต่ำมันร้อยเพชรขึ้นคุณผู้ชมมันไม่มีหนึ่งเพชรแล้วก็ที่สำคัญนี่ กิจกรรมที่สองโยมกิจกรรมนี้เริ่มแต่วันที่สามเอ้ยยี่สิบเก้าคุณผู้ชมจนถึงวันที่สามนะคุณผู้ชมกรกฎาคมคุณผู้ชมอันนี้อยู่แค่ เท่าไหร่หนึ่ง สอง สามสี่ห้าห้าวันเท่านั้นคุณผู้ชมครับเติมหนึ่งเพชรนะคุณผู้ชมครับรับไปเลยตัวละครใหม่คุณผู้ชมตัวละครนี้นะคุณผู้ชมก็คือตัวละครปล่อย โดรนคุณผู้ชมเคลื่อนที่หาศัตรูในระยะรอบข้างคุณผู้ชมคือแบบอันนี้ผมว่ามันค่อนข้างจะโอเคคุณผู้ชมเพราะว่าคือมันจะมีเดี๋ยวนะคือถ้าใครแบบว่าเล่น ฟรี ไฟ อยู่คุณผู้ชมครับจะเห็นว่าในตู้มันจะมีไอโดรนไอเครื่องตรวจสอบผู้เล่นคุณผู้ชมที่อยู่ในระยะร้อยเมตรเนี่ยที่มันใช้หกร้อยเหรียญคุณผู้ชมซึ่งแพงมากซึ่งผมใช้บ่อยนะถามว่าพี่ใช้ไหมครับพี่ไปล่าใช่ไหมเปล่าครับพี่ใช้ดูว่ามีใครอยู่ข้างพี่ว่าพี่จะได้หนีครับ บางทีแบบว่าคือแบบ บางทีเราวิ่งวิ่งมาเลยเราไปเจอเราไปเจอคนอยู่หน้าเราบางทีเราหนีไม่ทันคุณผู้ชมครับแต่ถ้าเกิดเราซื้อปุ๊บใช่เราก็จะรู้มีคนอยู่ตรงไหนเราก็เออถ้าของเราไม่พร้อมเราก็หนีคุณผู้ชมครับเราไม่บวกคุณผู้ชมครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้นคือตัวเนี้ยไม่ต้องซื้อคือสามารถกดใช้ได้มันเป็นอะไรที่แบบว่าผมมองว่าเออตัวละครเนี้ยน่าสนใจคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นและมันคือเหมือนโคโน่คุณผู้ชมครับมันเป็นตัวโกงที่มาแค่หนึ่งเพชรคุณผู้ชมตอนนั้นโคโน่หนึ่งเพชรไม่มีคนเติมคุณผู้ชมครับแล้วก็พอมันไปแล้วทุกคนก็บอกเอ้ยทำไมเอามาแจกอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมครับก็นั่นนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ หนึ่งเพชร เติมเลยครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือน่าสนใจคุณผู้ชมหนึ่งเพชรแล้วได้คุณผู้ชมได้ตัวละครนี่แต่ถ้าเกิดน้องอยากได้ชิ้นส่วนคุณผู้ชมครับก็คือน้องก็เติมเพิ่มคุณผู้ชมครับนี่มีอันนี้เป็นเหมือนจะเป็นชุดคุณผู้ชมครับถ้าเติมถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเราจะได้ชุดคุณผู้ชมครับแต่เติมถึงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเราจะได้ชิ้นส่วนความจำเพิ่มคุณผู้ชมแล้วก็เอามา ใส่ตัวละครคุณผู้ชมชุดก็เท่นะแต่ว่าผมมีชุดเท่ๆมากกว่านี้คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผมเอาแค่ตัวละครพอนะครับคุณผู้ชมเมื่อเราได้ตัวละครไปแล้วคุณผู้ชมครับก็ ทำการมาดูคุณผู้ชมนี่ ตัวละครนี้คุณผู้ชมครับเลเวลหนึ่งคุณผู้ชมครับปล่อยโดรนไปหาศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดในระยะหนึ่งร้อยเมตรด้านหน้าคุณผู้ชมก็คือแบบโอ้ด้านหน้าอย่างเดียวคุณผู้ชมถ้าเป็นไอตาที่ซื้อจากตู้อ่ะมันสามารถดูได้รอบทิศเลยคุณผู้ชม ปล่อยคลื่นรัศมีระเบิดวงกว้างห้าเมตรนะครับก็คือห้าเมตรก็คือระยะบวกคุณผู้ชมครับพวกลูกซองพวกอะไรเงี้ย ลดความเร็วในการเคลื่อนที่อัตรายิง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะ เวลาห้าวิคุณผู้ชมก็คืออย่างเงี้ยว่าอันนี้น่าจะเหมาะในโหมด สี่สี่คุณผู้ชมเหมาะบวกมากคุณผู้ชมในโหมด สี่สี่ คือหนึ่งเลยเราปล่อยโดรนไปเงี้ยคุณผู้ชมครับอย่างแรกเรารู้ว่าศัตรูแคมป์อยู่ตรงไหนคือดักเราอยู่ตรงมุมบ้านมุมอะไรเงี้ยแล้วสองเลยถ้าเกิดเจอระยะประชิดพอเราปล่อยไปเนี่ยลดความเร็วในการเคลื่อนที่ศัตรูจะหนีก็หนียากคุณผู้ชมครับลดอัตรายิงด้วยเวลาศัตรูยิงมาก็จะช้าลงคุณผู้ชมปืนเราจะเร็วกว่าคุณผู้ชมและสร้างความเสียหายยี่สิบห้าหน่วยโอ้โหสุดยอด cooldown สี่ร้อยสี่สิบวิคุณผู้ชมครับก็คือแบบว่า cooldown มากกว่าโคโน่คุณผู้ชมครับ cooldown มากกว่าใช่ cooldown มากกว่าแต่ว่าค่อนข้างที่จะมีประโยชน์คุณผู้ชม ก็อย่างแรกเราก็ต้องอัพเลเวลกันก่อนเลยคุณผู้ชม ก็ผมมีชิ้นส่วนของจำในการอัพเลเวลผมชมก็อัพไปเลยผมชมเลเวลหนึ่ง เลเวลหนึ่งผมชมก็คือจากรัศมีระเบิดลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชมถ้าเลเวลสามจะขึ้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตรายิงลดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชมโหเฮ้ยลดเยอะเนี่ย ลดเพิ่มชม อัพให้เต็มชมอย่างนี้ อย่างสุดคุณผู้ชมครับนี้พออัพเต็มแล้วคุณผู้ชมครับปล่อยคลื่นรัศมีวงกว้างห้าเมตรเหมือนกันคุณผู้ชมครับแต่ว่าลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของคู่ต่อสู้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหคุณผู้ชมไม่ต้องหนีแล้วลดอัตรายิง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โกงเวอร์ สร้างความเสียหายยี่ห้าหน่อย cooldown เหลือเก้าสิบวิเฮ้ยยิ่งกว่าโคโน่คุณผู้ชม โคโน่ cooldown หนึ่งร้อยสิบวิคุณผู้ชมแล้วก็ระยะเวลาในการสร้างโล่อยู่ที่หกวิส่วนนี้คือห้าวิคือช้ากว่านิดนึงคุณผู้ชมแต่ว่า cooldown เร็วกว่าโคโน่คุณผู้ชมคือโคตรโกงคุณผู้ชมตัวนี้ บอกเลยว่าโกงมากคุณผู้ชมอย่างนี้เปิดช่องแล้วคุณผู้ชม เปิดช่องพร้อมบวกคุณผู้ชมอย่างนี้ เฮ้ยตัวนี้โกงจริง โกงเอาเรื่องคุณผู้ชมครับแล้วก็วิธีใส่ตัวนี้คุณผู้ชมอย่างแรกคุณผู้ชมใส่ตัวนี้คือแบบมันเป็นตัวสายบวกคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ หลักๆคือมันตรวจสอบคนที่อยู่ข้างหน้าได้แล้วก็บวกได้คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคือ เอาอันนี้ไปก่อนคุณผู้ชมฮายาโตะคือเราลด ลดอัตรายิงเขาละเราลด damage ที่เขายิงใส่เราด้วยคุณผู้ชมเพราะฮายาโตะถ้าหันหน้าใส่กันเนี่ยคือมันจะลด damage ลงคุณผู้ชมแล้วก็เคลลี่คุณผู้ชมครับทำความเร็วไว้ก่อนในการวิ่งคุณผู้ชมส่วนช่องที่สี่ก็แล้วแต่คนชอบคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดเล่นระยะไกลก็จะเป็น ไอเนี้ย เออ ลอล่าคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือแบบหลักๆมันไม่ค่อยได้บวกไกลคุณผู้ชมจะบวกไกลมากกว่านี้ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมเพราะว่าคือเวลายิงเผื่อโดนลุมคุณผู้ชมครับในโหมด สี่สี่ ค่อนข้างจะช่วยได้เยอะคุณผู้ชมครับแล้วก็ตัวละครนี้ค่อนข้างจะเหมาะกับโหมด สี่สี่ คุณผู้ชมครับ แต่งตัวคุณผู้ชมครับนี่ เราก็จะมาแต่งตัวคุณผู้ชมหลังจากได้ตัวละครใหม่มาคุณผู้ชมเขาก็แต่งตัวเป็นอะไรเดีย เนื่องจากว่าเป็นตัวละครใหม่ใช่ไหม ยังไงก็ต้องใส่หัวกระต่ายคุณผู้ชมผมเอาอะไรที่มันแบบ เออเออเฮ้ยใช่มันมีชุดมานี่หว่าคุณผู้ชมครับ มันมีกิจกรรมชุด เราสะดุดผมไม่ค่อยอยากเลือกชุดจากในคอมก็เพราะอย่างนี้คุณผู้ชมมันชอบสะดุดคุณผู้ชมมันสะดุดมากเลยคุณผู้ชม คือว่า เอฟ พี เอส มันชอบตกคุณผู้ชมครับ BlueStacks เนี่ยดูเลย เอฟ พี เอส ตกไปเหลือเจ็ดคุณผู้ชมจริงๆ เอฟ พี เอส ผมตั้งไว้ถึงสองร้อยคุณผู้ชมแต่มันตกไปเหลือเจ็ดเลยคุณผู้ชมก่อนว่าผมใส่อย่างนี้ไปก่อนแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเอานะคุณผู้ชมโอเคไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามาคุณผู้ชมนั่นคือกิจกรรมนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะไปไกลคุณผู้ชมครับเรารีบหน่อย กิจกรรมนี้คุณผู้ชม หอคอยไม่ใช่หอคอยผู้กล้าเดี๋ยวคุณผู้ชมร้านค้าโมโคคุณผู้ชมนี่ หัวค้างมาก โอ้ ผมว่าผมเปลี่ยนไปอัดในโทรต่อไปผมจะอัดในโทรศัพท์คุณผู้ชมครับในคอมมันชอบค้างคุณผู้ชมนี่ครับหอคอยผู้กล้าคุณผู้ชมก็คือว่าสามารถเลือกชุดได้คุณผู้ชมเป็นชุดนินจาคุณผู้ชมหลายๆชุดคุณผู้ชมนี่อันนี้ผมได้ชุดผู้ชายไปแล้วนะครับก็มีชุดผู้ชายแล้วเห็นปะ ก็ได้ชุดผู้ชายไปแล้วคุณผู้ชมครับก็คือแบบว่ามีชุดให้เลือกคุณผู้ชมแล้วก็มี ice wall คุณผู้ชมสำหรับใครไม่อยากได้ชุดก็อยากได้ ice wall ก็ได้ ice wall ไปคุณผู้ชมครับก็จะเลือกเป็นชุดผู้หญิงคุณผู้ชมครับคือกิจกรรมนี้ก็เหมือนร้านค้าโมโคทั่วไปคุณผู้ชมเลือกของรางวัลที่เราต้องการที่สุดสองชิ้นคุณผู้ชมครับก็คืออยู่เจ็ดวันกิจกรรมนี้ผมก็ได้เลือกชิ้นแรกเป็นชุดคุณผู้ชมชิ้นที่สองเลือกเป็น อะไรเดีย ตู้ diamond ได้ชุดไปแล้วตู้ปืนเฮ้ยตู้ปืนเอาใหม่อันนี้ค่อยรีวิวรอบหน้าคุณผู้ชมมันไกลแล้วคุณผู้ชมคลิปไปยาวแล้วคุณผู้ชม คลิปยาวเกินไปเพราะฉะนั้น คลิปยาวเกินไปคุณผู้ชมฉันเลือกเป็นตั๋วปืนคุณผู้ชมครับไว้รีวิวอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมก็โอเคมา เลือกสองอย่างแล้วเราก็กดยืนยันคุณผู้ชมนี่ ตู้นี้คุณผู้ชมครับก็คือเริ่มต้นที่เก้าเพชรคุณผู้ชมก็จะมีราคาบอกมาว่าอะไรเท่าไหร่คุณผู้ชมครับตู้นี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่ครับหมดกี่เพชรครับพี่ เฮ้อ อะไรอะไรก็ไม่เป็นใจคุณผู้ชมแม้แต่คอม อ้าวคอมกูอัปเดตระบบเหรอ เอาซะหมื่นเลยคุณผู้ชมครับ Windows สิบชอบอัปเดตระบบบ่อยมากคุณผู้ชมบ้านใครเป็นมั้งคุณผู้ชมใครเล่นคอมคอมเมนต์บอกนิดนึงคุณผู้ชมครับคือแบบ เวลาอัปเดตระบบทีบางทีระบบมันเปลี่ยนคุณผู้ชมแล้วผมดูไม่ค่อยรู้เรื่องคุณผู้ชมมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยเลย ผมบวกแป๊บนึงคุณผู้ชมสี่เก้าเก้าโอเคคุณผู้ชมบวกทั้งหมดแล้วอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่ เพชรคุณผู้ชมหมดตู้ หนึ่งพันห้าร้อยสี่ เพชรแต่ผมไม่หมุนหมดตู้คุณผู้ชมช่างมันเถอะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่ เพชรคุณผู้ชมผมหลุนตัวเออไม่ออกตั๋วคุณผู้ชม ถ้าออกตั๋วจะเป็นอะไรที่ดีมากคุณผู้ชมครับเก้าสิบเก้าเพชรคุณผู้ชมไม่ถึงโอ้โหเซ็งเลยคุณผู้ชมก็ตู้นี้คุณผู้ชมครับสามารถหมุนได้ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสี่ เพชรคุณผู้ชมถ้าเกิดใครไม่เคยมีชุดพวกนี้ถือว่าคุ้มคุณผู้ชมครับเพราะรางวัลใหญ่เป็นชุดคุณผู้ชมรางวัลรองมาก็เป็นนี่เป็นตั๋วคุณผู้ชมตั๋วก็คุ้มอยู่นะสิบใบแต่ผมเคยสุ่มแบบเก้าเพชรแล้วได้ตั๋วผมก็เลยแบบลองสุ่มดูคุณผู้ชมครับแต่สุ่มแล้วไม่ได้ตั๋วไม่เป็นไรคุณผู้ชมส่วนตู้ ปืนเดี๋ยวผมมารีวิวในคลิปหน้าคุณผู้ชมคลิปนี้ยาวแล้วคุณผู้ชมก็เอาว่าคลิปนี้ผมรีวิวสั้นๆแล้วกันคุณผู้ชมก็เอาแค่นี้แล้วกัน อันว่าคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้คุณผู้ชมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปคุณผู้ชมเอาส่วน ตู้ปืนกับท่าใหม่ที่เข้ามาเดี๋ยวผมตัดไปอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมแล้วลงให้คุณผู้ชมก็รอดูคลิปถัดไปคุณผู้ชมโอเคเอาว่าคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยคุณผู้ชมไปแล้วบ๊ายบาย